ครับผมสวัสดีครับมาพบกันในคลิปแนวทางไต้หวันนะครับ ประจำวันพฤหัสที่ห้ามกราคมนะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับพอดีเมื่อวานไต้หวันไม่ได้วางนะครับวัน วันอังคารที่วางไต้หวันเด่นมานะครับเมื่อวานไม่ได้วางต้องขออภัย ก็ยังไงวันนี้รันต่อแล้วกันครับลองรับชมรับฟังเลขที่ผมจะวางถ้าถูกใจตามครับ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ ไต้หวันวันนี้เปิดที่บวกครับห้าหนึ่งสองเก้าเก้าครับห้าหนึ่งสองเก้าเก้า วันนี้เด่นสุดที่จับได้น่าจะเป็น ขอรู้เมื่อวานเขาคงตัวเปิดที่คงที่จะพูดถึงนะ สักครู่ครับสักครู่ หกสามสามหกนี่พูดถึงสวยนะพูดถึงนะ เด่นเด่นสุดสามครับวิ่งบนรุ่นล่างสามครับวิ่งบนรุ่นล่างสามนะ ถ้าชอบและไม่อยากพลาดอย่างที่บอกไปครับ กดติดตามครับเด่นสุดสามครับวิ่งบนรุ่นล่างสามครับ สามอะไรดีสามอะไรดี ขอดูแป๊บนะครับ หนึ่งหกศูนย์สาม หนึ่งหกศูนย์สาม ห้าหกสี่สาม ห้าหกสี่สาม แปดสาม แล้วก็หนึ่งสามครับโอเค มัดหนึ่งเข้าไปครับร้อยมัดหนึ่งเนาะ ก็สามตัวที่ได้ครับหนึ่งหนึ่งหก หนึ่งหกหก หนึ่งห้าหก หนึ่งแปดสาม หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสามสาม หนึ่งศูนย์สาม แล้วก็หนึ่งสี่สามครับไต้หวันโน่นนะครับเที่ยงครึ่ง นิดๆครับเที่ยงครึ่งสามนาที เที่ยงสามสิบสามนาทีรู้ผลครับสวัสดีครับ